สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับ เจ แอนด์ เอ Channel ยู เอส เอ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ อันมาอีกแล้วพี่น้อง อันยังอันยังลงบ่ทันได้อยู่พี่น้อง <laughs> อันเบิ่งข่าวสองมื้อมานี่จะเป็นข่อยโมโหคักโมโหพี่น้องเอ้ยแบบว่าอ่าดูถูกกันแบบบูลลี่กันขนาดมากเลยพี่น้องอ่าบูลลี่กันแบบว่าสุดยอดเลยเด็กน้อยซุ่มนี่อ่าข้อยก็เด็กน้อยซุ่มนี่มันมีปัญหาเรื่องจิตใจแล้วก็สมองพี่น้อง พวกนี้ต้องพบพบแพทย์ด่วนอ่าอันใช้ชีวิตในสังคมเป็นอันตรายพี่น้องเด็กน้อยซุ่มเนี่ยเป็นอันตรายต่อสังคมแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่าเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังแตกแยกได้เด้พี่น้องเด็กน้อยแนวนี้เป็นอันตรายต่อสังคมต้องเอาไปปรับทัศนคติหรือว่าเอาไปอ่าเอาไปปัวพี่น้องเอาไปรักษาต้องพบแพทย์มีเด็กน้อยผู้หญิงคนหนึ่งด้วยเพิ่นเป็นคนอีสานด้วยไปอยู่ในกลุ่มเขาไปทนฟังได้จั่งใดแบบเขาเว้าให้เจ้าของขนาดนั้นก็ไปทนฟังได้เนาะข้อยละเงิดหลายอันเห็นพ่อแม่ออกมาขอโทษอยู่นี่ลูกเฮ็ดหยังบ่คิดพูดถึงว่าสิเว้าเรื่องการแต่งตัวการเป็นอยู่เรื่องหน้าตาจั่งซี้พี่น้องเอ๋ยแต่ละภาคมันสิมีเอกลักษณ์ของภาคแต่ละภาคแม่นบ่เอกลักษณ์ของภาคนั่นก็สิเป็นแบบนี้เอกลักษณ์ของภาคนี้สิเป็นแบบนั้นการที่เราจะย้อมผมสีนั้นแต่งตัวสีนี้นะมันเป็นเรื่องที่ว่าส่วนตัวอีหลีเด้พี่น้องเราต้องแต่งตัวตามแบบเรามักเด้พี่น้องอันสำหรับบักอันนั้นมันอาจจะบ่รู้เนาะเราบ่ได้ไปแต่งตัวตามที่คนอื่นมักเราแต่งตัวเราสิเฮ็ดผมสีใดนะเราก็รู้อยู่ว่าหน้าเบ้าหน้าเรามันอาจจะบ่ได้พี่น้องแต่ว่าเรามักผมสีนั้นสีนี้แต่งตัวแบบนั้นแบบนี้เราก็ต้องแต่งแม่นบ่เราสิไปแต่งตามคนอื่นมักบ่ได้เด้พี่น้องเราต้องแต่งตามเรามักมันถึงจะเป็นสไตล์แบบของเรานะพี่น้องอันยิ่งฟังยิ่งแบบว่าเฮ็ดจิตใจมันแบบว่าอันอันต้องฟื้นฟูอย่างหนักเลยพี่น้องอันคนแนวนี้นะคนเราอันก่อนสิเว้าหยังพูดหยังออกมานี่มันสื่อออกทางแบบจิตใจเขาพี่น้องสื่อออกทางสมองเขาสั่งออกมาแนวนั้นก็แปลว่าเขาเป็นเด็กน้อยมีปัญหาอย่างรุนแรงพี่น้องพวกนี้อาจจะบ่รู้ตัวเนาะค่ะเนาะพวกนี้ต้องกินยาต้องอันเข้ารักษาด่วนค่ะพี่น้อง อ่าเฮ็ดให้แบบเกิดการแตกแยกได้ถ้าเด็กน้อยซุมนี้มันยังมีพฤติกรรมแนวนี้อยู่มันเหยียดหยามคนอื่นดูถูกคนอื่นคนดีๆคนที่เขามีแบบจิตใจที่ปกติน่ะเขาสิบ่เฮ็ดค่ะนอกเสียจากคนที่มีภาวะทางจิตใจการเลี้ยงดูมาการที่แบบว่าอั่นเจ้าของมีปมด้อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตจั่งซี้นะก็สิเว้าออกมาทำนองแนวจั่งซี้ค่ะพี่น้องอ่าคิดจั่งหนึ่งก็สงสารมันเนาะพี่น้องเนาะแบบว่ามันบ่รู้ตัวว่ามันมีปัญหาทางจิตมันมีปัญหาทางสมองมันเข้าสังคมบ่ได้แบบก็เลยต้องหาหมู่ที่ว่ามีสุขภาพจิตบ่ดีคือกันแบบคบกันได้นะพี่น้องถ้าคนที่สุขภาพจิตดีๆเขาสิบ่ไปเข้ากลุ่มซุมนี้เลยค่ะถ้ากลุ่มซุมนี้เขาก็สิมีตั้งแต่พวกแบบว่าผิดปกติคบกันนะพี่น้องเขาเอิ้นว่าพวกอันพิการทางสมองจั่งซี้เขาก็สิคบกันได้พี่น้องเขาสิเข้ากับคนอื่นบ่ได้เลยเห็นคนอื่นนี่สิแบบสิบ่ดีไปเบิดค่ะเพราะว่าอันสุขภาพจิตเขามีปัญหานะคะอันฝากถึงพ่อแม่มึงแหน่เด้อว่าอันพาลูกมึงไปหาหมอแหน่อันลูกมึงมีปัญหาทางสมองจั่งซี้นะที่ว่ามีทัศนคติที่บ่ดีต่อคนอื่นจั่งซี้นะคนดีๆเขาสิบ่คิดจั่งซี้ค่ะพี่น้องจ๋ามึงทะลุถุงยางมาบ่หรือว่าจั่งใดนี่มึงคือได้มาเกิดเป็นคนเกิดมาก็เกิดมาแบบบ่สมประกอบมีปัญหาเรื่องจิตใจและก็สมองคนเฮาน่ะเขาสิแต่งตัวจั่งใดมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่าแต่ละคนเขาสิรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นผิวพรรณหน้าตาเขาเป็นจั่งใดเขารู้ตัวอยู่แล้วพี่น้องบ่ต้องไปซ้ำเติมเขาคนเฮาเกิดมาก็มีแต่อยากงามทุกคนนั่นล่ะค่ะแต่ในเมื่อเฮาบ่งามเฮาก็สิบ่มีสิทธิ์แต่งตัวเลยเหรอพี่น้องว่าเฮาควรจะเฮ็ดผมสีนั้นสีนี้โอ้คนภาคนั้นห้ามแต่งตัวแบบนี้เฮ็ดสีผมแบบนี้คนภาคนี้ห้ามแต่งตัวแนวนี้คนภาคนี้ห้ามแต่งตัวแนวนี้บ่อันต้องมากำหนดเขาจั่งซี้บ่ค่ะพี่น้องอันอันต้องไปเช็กไปส่องกระจกเบิ่งเจ้าของแหน่เด้อว่าความคิดของเจ้าของน่ะมันเข้ากับคนอื่นได้บ่หรือว่าเฉพาะกลุ่มน้อยๆของพวกเธอน่ะเหยียดหยามคนอื่นแบบว่าแล้วมีความสุขนะพี่น้องพวกนี้บกพร่องเรื่องสมองอย่างรุนแรงพี่น้องพวกที่สามารถบูลลี่คนอื่นได้นี่สามารถที่เว้าให้คนอื่นได้โดยที่ว่าเว้าแล้วเจ้าของมีความสุขนี่คือว่าเป็นบกพร่องอย่างรุนแรงค่ะพี่น้องข้อยบ่รู้ว่าอันอยู่ในเลเวลใดพี่น้องรู้แต่ว่ารุนแรงจั่งซี้นะพี่น้องต้องแบบรีบรักษานะพี่น้องถ้าบ่รักษาแล้วมันสิมันสิอันต่อไปก็สิเป็นบ้านะพี่น้องพวกซุมเนี่ยเป็นบ้าแล้วเอากลับมาบ่ได้เด้บาดนี้ <laughs> เป็นแล้วเป็นเลย คลิปนี้ก็ออกมาเว้าในฐานะคนอีสานเนาะค่ะเนาะ อันก็บ่มีหยังค่ะ อันก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ทุกภาคเลยค่ะบ่ว่าแต่คนอีสาน อันลาไปก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ